การทอผ้าเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำหรือไทยดำที่มีเครื่องแต่งกายเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองโดยผู้หญิงและเด็กสาวทุกคนจะทอผ้าและตัดเย็บด้วยตัวเองและยังถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงปัจจุบันทั้งยังเป็นหนึ่งในหลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนในชุมชนเพื่อสืบทอดวัฒนธรรมไม่ให้หายไปตามกาลเวลา เครื่องแต่งกายของชาวไทยทรงดำจะมีเอกลักษณ์อยู่ที่ชุดสีดำทั้งตัวผู้หญิงจะมีผ้าเปียวหรือผ้าสบายซึ่งในอดีตผ้าเปียวจะบ่งบอกถึงฐานะที่ร่ำรวยหรือชนชั้นสูงสวมเสื้อก้อมและผ้าสิ้นลายแตงโมที่นุ่งแบบหน้าสั้นหลังยาวเกล้าผม ส่วนชายจะมีกระเป๋าคาดเอวและผ้าขาวม้าพาดไหล่ซึ่งเป็นชุดที่ใช้ในวิถีชีวิตของชาวไทยทรงดำ
เดิมทีแล้วไทยทรงดำเนี่ย ตอนที่ก่อนที่จะอพยพมาเนี่ยก็ได้นำเอาภูมิปัญญาในเรื่องของการทอผ้า สมัยนั้นก็จะเป็นการทอผ้าฝ้าย ก็นำติดตัวมาสืบทอดให้กับ รุ่นหลังเพื่อสืบทอดต่อไปอีกส่วนในเรื่องของการจักสานไทยทรงดำส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้ ส่วนใหญ่จะถ้าแต่งชุดไทยทรงดำเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นสะพายกระเหล็บหรือว่าที่เรียกว่ากระเป๋าของไทยทรงดำ
ภายในงานทุนวัฒนธรรมสร้างชาติตลาดวัฒนธรรมสร้างสุขซึ่งจัดขึ้นที่ตลาดคลองผดุงกรุงเกษมข้างทำเนียบรัฐบาลนี้กลุ่มชาวไทยทรงดำจากบ้านห้วยเขาจีนตำบลห้วยยางโทนอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีจะจัดแสดงวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางวัฒนธรรมของพวกเขาตั้งแต่อาหารพื้นถิ่นที่เรียกว่าห้าไหไทยทรงดำอาหารที่ต้องมีทุกบ้าน ได้แก่ไหข้าวสารไหเกลือไหมะขามเปียกไหหน่อไม้ดองและไหปลาร้าก็สามารถนำมาทำอาหารพื้นถิ่นได้ง่ายๆหรืองานจักสานที่ยังคงสืบทอดเอกลักษณ์จากรุ่นสู่รุ่นได้แก่กะเล็ดหรือกระเป๋าของชาวไทยทรงดำที่มีราคาหลักพันสร้างรายได้ให้ผู้เฒ่าในชุมชนได้เป็นอย่างดีและยังมีการทอผ้าและเย็บปักถักร้อยที่เป็นมรดกทางภูมิปัญญาหลังจากการอพยพย้ายถิ่นฐานไม่ว่าจะผ่านไปกี่รุ่นคนพวกเขาก็ยังหยัดยืนในความเป็นชาติพันธุ์ที่เน้นความเรียบง่ายกินอยู่อย่างพอเพียงและดำเนินชีวิตตามวิถีพอเพียงตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแบบพ่อหลวงอันเป็นที่รักยิ่ง
อยากจะให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเราไทยทรงดำที่ถูก อพยพมาตั้งแต่ สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยก็ยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิมที่ถูกถ่ายทอดมาเนี่ยให้คงอยู่และให้ทุกคนได้รับรู้ว่าโอ้นี่คือวัฒนธรรมของไทยทรงดำแล้วก็เป็นคนไทย กลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งที่มีความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงของทุกคนชาวไทยค่ะ
ไม่เพียงแค่โชว์อัตลักษณ์อันทรงคุณค่าของชาวไทยทรงดำเท่านั้น ชาวห้วยท่าจีนยังนำทุนทางวัฒนธรรมมาต่อยอดทางเศรษฐกิจ โดยนำศิลปวัฒนธรรมตามแบบฉบับของชาวไทยทรงดำ อย่างผ้าขาวม้าทอมือ ผ้าสิ้นลายแตงโม ทั้งผ้านุ่งและผ้าแบบสำเร็จรูป หรือผ้าฮีหรือชุดแต่งงานของชาวไทยทรงดำทั้งชายและหญิง ผ้าฝ้ายทอมือ หมอนหกหน้า กระเป๋าคาดเอวผู้ชาย เครื่องจักสานต่างๆ ที่ล้วนแล้วแต่เป็นอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำ มาวางจำหน่ายในราคาย่อมเยา จากผู้ผลิตถึงมือผู้บริโภคโดยตรง อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รู้จักความภาคภูมิใจของพวกเขา ชาติพันธุ์ไทยทรงดำหรือไทยดำ